สำบายดีพี่น้อง มาฮอดแล้วพี่น้อง
สบายดี พอถามว่าเอ้ามันคือขึ้นเงินไว้แล้วมันสิย่างไปแล้วก็ยื่น แล้วก็จะก็ไอ้งวดที่เท่าไหร่ก็เบิ่ง78 79ก็
อืม
นับเงินให้
เฮาอัน
ก็เลยว่าจะให้มันถึงละลายไปมันสิมาขึ้นให้แล้ววะ
ถูก ตั้งแต่งวดก่อนพุ่นล่ะพี่น้องถูกลอตเตอรี่ 79พี่น้อง
79 กินข้าวนำกันเด้อ
ให้แม่น้องเทนเพิ่นไปขึ้นให้เพิ่นเมื่อบางหนึ่งนี่ตะกี้ว่าสิถานำเจเล้าผัดเจเล้าเฮิงโพด
แม่ เจ๊อะขึ้นเรือสองใบพุ่น
เออแล้วผากว่าน้องจ๋านะอืม
ฝากสองเถื่อ
อืม
แพงอยู่นะ3-4 เดือนพุ่น
ผากเมื่อเพิ่นขึ้นให้พี่น้องเพิ่นมาแล้วก็เอานำเพิ่นสบายดีอีกรอบเด้อพี่น้องหาก็มาฮอด นี่เนาะเขาเจ้าก็หาก็มา
ไม่แล้วพุ่น
ต้องโกงมาคือขาดอายุ
เอาทีไปก่อนละเจ๊เอ้ย กูสิรอให้บักใจมากเมื่อคืนก็บ่ยอมมา
รับ ก็ได้สินะ
ยัง
เออเฮาก็บ่ได้นับได้เท่าใดก็ได้เก้าได้1,970เออเขาจะเอา30 บาท ค่าเขาเจ้าขึ้นแม่น
ตะกี้อะ แล้วไปเท่า
ไปขึ้นลอตเตอรี่นะเขาเอา
เออ
ตะกี้จะได้1,960ได้ เขาหัก 40ไปเขาหักเงิน30เอง
อืม พู้นล่ะพี่น้องตั้งแต่งวดพู้นงวดเฒ่าแก่แม่คิงคำมาตั้งแต่79นะเฮาบ่ได้ไปขึ้นเฮามีบ่อนขึ้นนะเด้พี่น้อง แต่ยินว่าในลาวเฮาก็มีบ่อนขึ้นอยู่แต่ว่ามันอันน่ะ
เออมามามา
ให้น้องเทน100 บาทพี่น้องให้เพิ่นซื้อกินขนม
กระเทิงพี่กระเทิงพี่ กินข้าวกินข้าว แต่งว่าเขามาอีกก็ได้
<laughs> เบิ่งแหน่แม่ป้าถามน่ะโอ้ย <laughs> กำลังกินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้องสิเบิ่ง ทั่วเบิ่งทางหลังเฮาบ่ทันเคยเห็นจักเทื่อพี่น้องเอ้ย อืม งามเนาะ พอทามียังเหงือกหัวเลยพี่น้อง อันนี้ต้องใช้สิเป็นห้องน้องเนื้อแหละพี่น้อง
ใส่ถุงยางก็เมื่อกินตอนเพลดี
แม่ก็
ลอง
เจ้าบ่ได้อาบน้ำติเมื่อคืนนี่ กินข้าวแล้วแหละพี่น้องแต่ว่าแขนยังบ่ได้ผูก เอาน้องนี่ล่ะ เล่นน้ำน้องเลยเด้อ นั่งเล่นน้ำน้องแน่ เราจะไปถ่ายคลิปก่อน ใจ มุนก็มุนนั่นแหละ มันบ่มีบ่อนไหนอันนะดิสินะ <coughs> เด็กน้อยเห็นเนาะให้มันเล่นน้ำแน่ มันบ่ให้เล่นได้สิได้เฮ็ดหยัง สิมาโจมไว้แน่อ้อมตักอ้อมกอดอยู่เนาะพี่น้อง ดีใจบ่
สวัสดีพี่น้องดีใจแหล้ว
ดีใจภูมิใจนำลูกแล้วเนาะยาย
ลูกได้ก็จะเฮาได้ ลูกได้กับลูกมีก็จะเฮามี
แม่นไปแห่งกับลูกชายเดียวเนาะ
ลูกชายเดียว
ใครแม่จะได้ลูกชายเดียวกับคุณพี่น้องเอ้ย
<laughs> สาธุสมความมุ่งมั่นปรารถนา
แม่นและกับคุณและเฒ่าเอ้ยสำนี่นะ
ได้สนิทเนาะ
เออ ไปได้เฒ่าตาเจ้า
เอาบ่แล้ว บ่แล้วแหละ
บ่แล้วบ่เลยบ่ขึ้นเวียงเขาเจ้าว่ารักษาบ่ได้แม่นบ่
บ่ได้
โอ้ยว่ะ ใจอ่อนโยบแล้วรักษาบ่ได้ซั่น ก็แม่นอยู่เขาเจ้ามันแก้วตาสอด
มันสอดหมดแล้ว
แม่น
เหลือเบิ่งเดียวบัดนี้
แม่น
ยังแต่เบิ่งซ้าย
แจ้งอยู่เบิ่งเดียวนะ
แจ้ง
เห็นหุ่งอยู่ดอก
โอ้ยพ่อเฒ่าเอ้ยยังไคแน่ยังแจ้ง
โอ้ยทรมานแล้ว เฮาคิดว่าสิได้บ่หรือบ่ได้ แล้วบ่ได้เพิ่นว่าผู้หนึ่งเขาเว้าหยอกเฮาหั้นนะ แต่บ่ทันได้เข้ากันเด้ โอ้ยเฮาบ่ได้ดอกเฮาคิดว่า
บ่แล้วบ่ได้อหลี
บ่ได้อีหลี
โอ้ยสู้ไปพ่อเฒ่าเอ้ยเฮ็ดแนวใดเออ
แม่นๆเออ
ยังดีแต่เบื้องหนึ่งยังเห็นเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
เออมาฟังกัน โดย
สู้ไปพ่อเฒ่าเอ้ย
แม่นสู้ไป
อืม
เราอยู่ในวงนี่เราเมาแหละ
บ่เฮ้ย บ่ผูกก็ได้ซอยเอาก็ได้เนาะเฮ้ยเนาะ
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังขอบใจหลายๆขอบใจหลาย
ซอยค้ำซอยคูณเลยเนาะ
ทางว่าให้อันสิไปผูกแขนช้างว่ะ
โอ้เอาเฮ้ย
แต่ละ
เอ็งซอยค้ำซอยคูณ100,000เด้อ
โอ้ยสาธ
ๆขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆร่ำรวยร่ำรวย
ุขอบคุณขอบคุณคือกัน
เฮงๆรวยๆ
โอ้ย อันเอาผ่านผูกแขน ไปผูกแขนช้าง
อาหารพี่น้องเอ้ย
นั่งในกว่าเฮ้ยพากันยืน
เออ ผู้ช่วยก็ยืนหักเนี่ย
อืม
เอาทางมีบ่เก่า แม่เราก็บ่ได้มามีแต่ไอเมื่อย
เป็นหยัง
บ่ตีแล้วบ่สำบายเนาะ
ปีนี้ โหดเนาะ
โทรศัพท์ดูหลับตา
ของอยู่ของกินเอ้ยแซ่บอยู่ แซ่บเบิดกูแนว
แต่ว่ามันดองลายเนาะจะ
<coughs> แม่น
กินบ่ไหวพวกเนื้อพวกหยังนี่โอ้
เออเพิ่งบ่ได้ตัวตีเพดานบัดนี้หมอ
จังหวะ ทางเบิ่งเฮือนแล้วหาสร้าง
อืม
ดีๆก่อน
เอาอันเอาเวียดก็ได้เฮ้ยหรือว่าเอาหยังก็ได้เอาเวียดก็ได้ แล้วเขาจะหับเมามาตีอะเด้ ให้เขาเจ้ามาเบิ่ง
มันบ่แพงปานใดบ่
ก็สิบ่แพงปานใดติ
ราคาพอฟังบ่
คันอยากถือก็สร้างลาวเฮาแหละแบบ แต่อย่าเอาแผ่นใหญ่ตีอั่นเพดานน่ะคันแผ่นใหญ่แล้วมันอยากเด้ง
อืม
คือห้องพ่อเฒ่าน่ะแผ่นใหญ่ผัดให้สร้างไฟถึงไปเหยียบมันแฮ่งเด้งลงมา
สิเอายิบซ้ำไปนั่นน่ะเนาะ
เออ ยิบซ้ำโอ้ย ละเฮ้ย ดาว
หึ
ยิบซ้ำคันหลังคาหัวมันอยากอันนั้นได้เฮ้ย
มันบ่ฮู้ว่า ฝนตกก็บ่เห็นมันหัว
บ่เห็นบ่เออผ่านผ่านเฉยได้นะ
เอามาเบิ่งมันน่ะตะกี้ก็บ่กล้าตีญ้อนยามมันหัวหั้นแหละก็เลยคิดน้อยคิดใหญ่
อืม เนี่ยเออ ผัดเพิ่นผัดมาเทให้พอดี
ฝนแบบมาตกให้บ่ดีก็เลยเออมันบ่หัว
ก็เลยผ่านฉลุยเอายิบซ้ำก็งามเฮ้ย ดีใจนำเฮ้ย
อืม
สองห้องเนาะ
สอง
อืม
หมอดาจังโอ้ย
อื ดีใจนำบ่าวดาวพี่น้อง ได้บ้านหลังงามขึ้นแล้วเรียบร้อย
เขาเมื่อแล้ว เขาเมื่อแล้ว
ขอบใจขอบใจ
จะเห็นอะไร ถ่ายยัง จะมาแล้ว
พอดีอยู่พอดีเซาเนาะพี่น้อง พอดีอยู่พอดีเซาพอดีงาม
เอ้ย
ปะเนาะ
เอ้ย เอ้ย ไปนอนไปไหน เดี๋ยวนี้ก็เห็นกันอยู่ คือว่าอยู่ใต้แท้ โอ้โห นอนนอน ไหว ไหวเลย ยัง เอาเงินแล้วห้องเอาเงินห้องยากไร
เฮ้ย ลูกกินขี้ดิน
ผู้ชายยายใหม่ใบใหญ่จะ200ก็ได้
คลิปนี้เฮาก็สิได้ลาคลิปไปส่ำนี้ขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เบิ่งที่ชม เมื่อก่อนเด้อได้เว้ย เมื่อก่อน ไปเฮ้ย เมื่อปะ รูปเอาลูกไหม
บัดได้
โอ้ย
มันเหลือได้ตัวนี้
ถือเอาเลย
เอาลูกปะ
ในช่องขัวพี่น้องจะมา ให้อีหน่อย สาวซุยสิได้ลาคลิปกันเด้อพี่น้องเด้อ